โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยนะครับ ส่วนตัวผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ สามสิบห้า เซิร์ฟแรกๆเลยนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวตู้เอ่อ rate ของแม่ถังซานนะครับเนาะก็ว่าตู้ของเขาน่าเปิดหรือเปล่านะครับนะก็ เอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ผมให้คะแนนนะตรงนี้เลยนะว่า จะพูดว่า สิบ เต็ม สิบ ก็เกรงใจนะครับ แต่มันต้องเป็น สิบ เต็ม สิบ จริงๆ ถามว่าทำไม คือมีแค่อาหยินเนี่ยแม่ถังซานก็คือคุ้มแล้วนะครับเนาะก็คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอาหยินเป็นตัวของเซิร์ฟจีนที่ใช้ตั้งแต่แรกๆ ยันปัจจุบันของเซิร์ฟจีนก็ยังใช้นะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟจีนปัจจุบันมีร่างเทพสองด้วยนะครับ แถมตัวของนาง น่าจะเป็นตัวเดียวในเกมนะครับ ที่สามารถเร่งเกจ ตัวในส่วนของกายแท้วิญญาณยุทธได้ ซึ่งทุกตัวต้องใช้ถูกไหมครับ กายแท้วิญญาณยุทธแล้วนางเปิดเกมมาสามารถใช้ได้เลย ก็คือ buff เพื่อนให้เพิ่มเกจของตัวกายแท้วิญญาณยุทธได้ทำให้เพื่อนเราที่มีในส่วนของเลือดต่ำที่สุดหลบได้สองรอบแน่นอนนะครับ ก็คือเอ่อสมมุติเรา buff ให้เสียวอู่ตัวแบบบางๆเลย buff ให้ปั๊บเข้ามา แล้วเสียวอู่ก็จะหลบสองทีแน่นอน ซึ่งมันทำให้เสียวอู่ตาย โดน one shot จาก monster ได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ดีมาก แถมยัง heal ได้อีกต่างหากนะครับ มี ซี ซี ต่างๆอีกนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกรีวิวในส่วนของเอ่อตัวละครใหม่ๆ หลายๆตัวเลยนะครับเนาะ พอดีผมเพิ่งว่างนะครับนะ ก็ สำหรับอาหยินก็มานี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของนาง มีคนถามนะครับในกลุ่มหลายๆคนเลยว่าอาหยินใช้กับทีมแบบไหน เปลี่ยนกับตัวไหน เอาเป็นว่าอาหยินใช้กับทุกทีมครับ ทุกทีมแบบว่าถ้าไม่มีนางก็คือแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ในการลงดันต่างๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดันบทในดันส่วนของแดนลับฟาร์มฟาร์มประดับต่างๆนะครับ แล้วก็ลงแบบบอสอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันต้องมีนะครับเนาะ เพราะฮิวกลุ่มด้วยใช่ไหม โอเคสำหรับอาหยินก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า เรามาส่วนตัวที่สองเนาะก็คือเสี่ยวอู่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเนาะว่าตอนนี้เป็น meta ตัวตีเดี่ยวที่น่าจะ เก่งที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ผมใช้ในส่วนของเอ่อเฉินซินนะครับนะ ไม่ได้ใช้ของเสี่ยวอู่แล้ว แต่ว่าถ้าผมเปิดได้เสี่ยวอู่เยอะ ผมอาจจะเอ่อพิจารณากลับมาเล่นก็ได้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเสี่ยวอู่ทุกคนรู้แล้วแหละ แล้วคราวนี้เรามาในส่วนของถังเทียนนะครับ ถังเทียนเป็นตัวละครสายตีเดี่ยวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเป็นตัวละครที่ สาย critical เหมือนเสียวอู่เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มี damage critical เหมือนเสียวอู่เป๊ะเลย เหมือนจะเอามาฆ่าเสียวอู่ยังไงไม่รู้นะสำหรับผมในส่วนตัวผมผมคิดว่าเหมือนเอามาฆ่าเสียวอู่อะ แล้ว skill เขาเป็น skill ประเภทแบบ เออถ้ามีถ้าตีติด critical จะได้ตาของตัวเองนะครับ แล้วเมื่อครบจำนวนนั้นเราจะใช้ตาในการทำ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วมีโอกาสที่จะคืนตานั้นมา แสดงว่าเราสามารถ spam skill รัวๆได้เลยนะครับ แล้วยิ่งติด cri เขาก็มี critical damage เหมือนเสียวอูอีกนะ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมจำได้ว่าตัวของเขามี มีดูดเลือดอีกหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าเป็น skill หรือเป็นอัพดาวนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมอ่ะที่ผมให้ สิบ เต็ม สิบอ่ะในตู้นี้คือในส่วนของมีแค่อาหยินนะครับ ก็ดีแล้ว ไม่มีตัวไหนแทนได้ ผมบอกเลยอ่ะในในเกมนี้ไม่มีตัวไหนที่สามารถเร่งเกจ ulti ได้ใช่ไหมก็มีแค่นางแล้วมันจะแบบ มันจะไปไหนอ่ะ พี วี พี สิบ สิบ แล้วตัวของเขาสามารถเอ่อสามารถให้พันธมิตรฟื้นฟูกายแท้วิญญาณยุทธได้ใช่ไหมครับ กลายเป็นว่า อ้าว อีกทีมหนึ่งของเราก็ฟื้นฟูได้ใช่ไหมตีวาน world boss อย่างเงี้ย อ่า ก็ใช้ได้ใช่ไหมทำให้เพื่อนเร่งเกจแล้วเร็วๆขึ้นเราก็ spam skill spam skill ใช่ไหมเออ แล้วอะไรอีก อ่ะตีในส่วนของไอเนี่ยมันเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ ในส่วนของตัว ตัวเนี้ยครับนี่ นี่ตัวเนี้ยพิชิตวิหารยุทธอะไรเนี่ย ก็ตีกับ monster ใช่ไหมครับ ตีกับ monster ที่เป็นแบบว่า เออเราก็ลงทีมแบบสิบ สิบใช่ไหม นะครับ เนี่ยลงทีมแบบสิบคนใช่ไหมครับ ซึ่งตัวของอาหยินก็ buff ทีมได้อีกต่างหาก คือแบบเรียกว่า พี วี พี เดี่ยวๆ หรือ พี วี พี แบบว่า สิบ สิบ ก็เก่งอยู่ดี ใช้ได้ทุกอย่างเรียกได้ว่าไม่มีไม่มีโหมดไหนที่ว่าไม่ใช้นางดีกว่า ผมเลยให้ตู้ rate เนี้ยถ้าใครไม่เปิดก็แบบโอ้แย่แล้วนะครับนะ ไม่รู้จะมาอีกตอนไหนเนาะก็เรียกได้ว่ามาเปิดเถอะ อย่างน้อย เก้าสิบเก้า ครั้งก็ได้ตัวหนึ่ง <coughs> โอเคครับ ขออภัยนะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ เป็นคลิปเปิดตัวละครเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ